ห้องของคุณลุงค่ะ วันนี้คุณลุงพักที่นี่นะคะ อาลุง แหมวันนี้หนุ่มโสดจะนอนคนเดียวนะคะ
โอ้โห ได้แล้วนอนคนเดียวเลย
เป็นไงลุง
เตียงใหญ่เลยอะ
โอ้โห นอน5 คนเลย
ลุงอันนี้ผ้าเช็ดตัวนะ
ครับ
เดี๋ยวอ้ากระเป๋าไว้ให้ก่อน
เคยเข้าแต่โรงแรมเล็กที่โรงแรมใหญ่
ไม่ ข้างหลังเป็นป่า
เออเหมือนจะเปิดมาเป็นวิวทะเล
วิวเป็นป่าดิ อยู่เชียงใหม่ก็ต้องเป็นป่า
เป็นป่าถูกต้อง
เราอยู่ระยองอะไรก็เป็นทะเล
เออ
ใช่โอ้ยเอาเสื้อเสกมาด้วยดูด้วย
เอามาด้วยเผื่อจะต้องการใช้
นี่ เนี่ยเสื้อหล่อไปด้วยเนี่ย
มันสีตกแล้ว
ตกแล้วเหรอ
ก็ใส่บ่อย
อ๋อใส่บ่อย
ตัวไหนสวยใส่บ่อยหน่อยพวกเขาบอกแหมใส่เสื้อตัวนี้หล่อจังเลยก็เลยใส่บ่อยจัง
นี่
ใส่บ่อยเลย
รองเท้าอยู่นี่นะ
ใส่รองเท้าอะไรก็บอกเลยเตรียม
ได้จ้าแต่มันเจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บว่าเราเดินไม่เจ็บ
ลุงสบู่
ไม่ใช่แบบก้อนนะ
ชูเป็นสบู่แผ่น
ไม่ใช่สบู่แผ่นไม่ใช่
ก้อนเล็กๆ
ไม่ใช่นี่เป็นอย่างนี้ขวาสบู่แชมพูไหนสบู่ทางไหนสบู่ทางไหนนะ
โอเค บูอยู่นี่
นี่นะนี่แชมพูนะโอเค
สระหัวมาแล้วเดี๋ยวสระอีกก็ได้มันมีอยู่เราก็สระได้
มันมีอยู่ ดูทีวีไหม
มีทีวีแล้วนะ
ก็เปิดสิ
เปิด
เปิดไม่เป็นไม่รู้เปิดยังไง
ลุงไม่ได้ดูทีวีมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ4 ปีแล้ว
งั้นเราให้ลุงพักผ่อนไหมเดี๋ยวหนูมาเคาะนะ
ครับ
พักผ่อนพักผ่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวมาเคาะเดี๋ยวมาเคาะ
โอเคลูก
ล็อกห้องเป็นปะเนี่ย
แล้วเป็น
โอเค